ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการยะตีมทีวีทุกท่านครับกลับมาพบกันในรายการบ้านนี้มีคนห่วงใย เป็นรายการที่สานสายใยสื่อสัมพันธ์ระหว่างชาวมือบนกับคนมือล่างครับ ให้เขาทั้งสองฝ่ายนั้นได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ต้องยอมรับครับรายการ เราเนี่ยบ้านนี้มีคนห่วงใยเรานำเสนอเรื่องราวของครอบครัวกำพร้า หลายท่านบอกว่าจะนำเรื่องราวที่เศร้าโศกทุกข์ยากมาทำไม นี่คือเป็นรายการเพื่อนำเสนอ ความเดือดร้อนของลูกกำพร้าทุกๆครอบครัวที่ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ เราได้รับการอนุญาตจากครอบครัวนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราถึงกล้าที่จะนำมาเปิดเผยให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันแต่สิ่งที่ติดตามมาก็คือเมื่อผู้ชมรายการได้รับทราบข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้ว ให้การสนับสนุนดูแลช่วยเหลือยกตัวอย่างเช่นการสร้างบ้านการปลดหนี้ หนี้สินต่างๆนั้นเป็นความเดือดร้อนความทุกข์ยาก พี่น้องคนมีหนี้นี่นอนไม่หลับนะครับ ในพระพจนาถแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ตรัสว่าวะยัสอาลูนะกานินยะทามากุลอิสลาฮุลละฮุมค็อยร และพวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับบรรดาเด็กกำพร้า จงกล่าวตอบเถิดว่าการอิสลาห์การปรับปรุงแก้ไขพัฒนาใดๆให้แก่ลูกกำพร้านั้น เป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่งนัก ท่านพี่น้องผู้ชมรายการที่เคารพรักครับวันนี้เรามากันที่ชุมชนมิตรภาพซอยหกใกล้กับมุศลาแห่งนี้นะครับ เป็นลูกกำพร้าถึงสี่คนแล้วหนึ่งในสี่นั้นเป็นเด็กที่พิการ ซีกซ้ายตั้งแต่สมองจนกระทั่งแขนและเท้าของเขาเนี่ย ไม่สามารถ คือเป็นเด็กพิการนั่นเองนะครับ ในขณะที่บิดาของเขาเสียชีวิตไปแล้วมีลูกถึงสี่คนแม่เองเนี่ยต้องทำงานหนักฮะ แล้วยังมีหนี้สินอยู่ เรื่องราวของเขาเนี่ยน่าสนใจฮะในขณะที่เขาเจ็บป่วยนั้นเนี่ยพ่อนั้นเนี่ยมีแผลกดทับ แม่เนี่ยด้วยความต่ออะความรัก ในศาสนาคำสั่งของสามีเนี่ยได้ปรนนิบัติดูแลสามีเป็นอย่างดี นี่เป็นส่วนหนึ่งของการต่ออะความรับผิดชอบที่นางมีต่อสามี เรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรคุณสกินานี้ไปติดตามรับชมกันครับน่าสนใจทีเดียว
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee. Habibi khair al-khalq.
แนะนำตัวด้วยครับ
ผมฮะยีสลีมอ่ำขำ
ครับ
อืม
เอ่อลูกชายที่เสียชื่ออะไรนะ
ลูกชายเสียชีวิตชื่ออับดุลมูบีน
ชื่ออะไรชื่อเขาชื่อ อืม
มูบีนอ่ำขำ
บินอัมคำนะฮะ
ครับ
เขาเป็นคนยังไงลองเล่าให้ฟังด้วยฮะ
เขาเป็นคนที่ ตรงไปตรงมาแล้วตรงฉินหน่อยๆครับพูดอะไรก็พูดตรงๆพูดอะไรก็พูดบางทีคล้ายๆขวานผ่าซากกันแหละเขาอะ
อือฮึ อืมครับ
เออแต่มาหลังๆนี้รู้สึกว่า ดีขึ้นเยอะนะครับเขา ก่อนนี้ก็ขับแท็กซี่ฮะสมัยก่อนเนี่ยนะ แล้วก็ขับขับไปขับมาก็ เนี่ยมาขับรถ รถแก๊ปเนี่ย ฟูจิโน่เนี่ยซื้ออยู่นี่ก็ยังเป็นยังคาอยู่เลยเนี่ย ขายก็ไม่ได้คืนก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ ขับรถแก๊ปขับรถสนามบิน
อืม
โรงพยาบาลอะไรเงี้ย
เขาเขาเป็นอะไรฮะลองเล่าให้ฟังเขาเป็นโรคอะไร
ก็เป็น เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็งเป็นมานานแล้วนะครับเป็นเนี่ยปวดมานานแล้ว
อือฮึ มะเร็งที่ไหนฮะ
เขาบอกเขาบอกเป็นก้อนปวดเป็นที่หลังที่ที่ที่ปอด
อืม
เป็นก้อนที่ปอดแล้วมันไปทับเส้นประสาท
ครับ
ครึ่งท่อนนี่เดินไม่ได้เลยนะกระดิกไม่ได้เลยนะฮะเท้านี่กระดิกไม่ได้เลย สี่เดือนเนี่ยเขานอนยังไงอยู่งั้น เขาไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ ที่ก้นอ่ะ สองข้างเราเนี่ย ไม่มีเนื้อเลยมันกินหมดเลย ล่อว่าบาดผมเห็นลูกผมไม่เคยเจออายุผมก็ป่านนี้นะไม่เคยเห็น ไม่มีเนื้อเลย แล้วเขาสุดยอดนะภรรยาเขาเนี่ยสุดยอดผมไม่นึกว่ามันจะได้ขนาดนี้นะ
เป็นยังไงฮะ
มันล้างมันอะไรมันเช้าเย็น
ดูแลสามีดีมาก
โอ้โหสุดยอดเลยผมนี่ขนลุกผมไม่จะเห็นแล้วผมจะร้องไห้เห็นเร็ว
อืม
เพราะว่ามันไม่เคยเห็นใครเป็นขนาดนี้และเป็นม้วนเดียวรวดเดียวอัลลอฮ์เอารวดเดียว ไม่มีเบามาเลยมีแต่หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
แสดงว่าเขาเขาก็รู้ตัวอยู่มีการสั่งเสียอะไรพวกนั้น
เขาก็ไม่มีสั่งเสียอะไรที่สั่งเสียสำคัญก็บอกว่า เขาบอกกับภรรยาเขาแล้วเขาบอกมึงอย่าทิ้งพ่อกูนะมึงอย่าไปไหนนะมึงอยู่กับพ่อกูตรงนี้
อืม
มึงอยู่ตรงนี้แล้วมึงจะไปไหนเนี่ยขนลุก คำพูดคำสุดท้ายเขาที่เขาพูด ป๋าไม่ต้องห่วง เขาบอก อัลลอฮ์เท่านั้นที่จะให้หายอัลลอฮ์เท่านั้น ที่จะให้ตายให้ให้เป็น จะให้หายนั้นอัลลอฮ์นั้นมันบอกแกบอกพออย่างนี้
อืม ฮัมดุลิลลาห์
เออ ว่าว่ายาก็คือยากินรักษาตามสภาพ เราให้กินยาอย่างเงี้ยไป
รักเขาไหมรักไหมลูกชายโมบีนเนี่ย้
โอ มันมาถึงหลังนี่ ก่อนนี้ก็พูดจริงนะเขาก็ดื้อนะเป็นคนที่ดื้อใช้ได้คนหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นตอนหนุ่มๆนะตอนที่เขายังมีแฟนใหม่ๆดื้อ แต่มาหลังๆนี่ พูดแต่เรื่องอัลลอฮ์อัลลอฮ์อัลลอฮ์นี่อัลลอฮ์อย่างนั้นอัลลอฮ์อย่างนี้ อัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้ติกีอัลลอฮ์ต้องถอนติกีอัลลอฮ์ให้เกียรติอัลลอฮ์ต้องถอนเกียรติ เรามีความสามารถมัคคุโลกก็มีความสามารถ แล้วก็พูดว่า เราเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนครับลูกผมจาก ปู่ก็พูดนะแต่ก็ไม่เคยให้สลามพ่อแม่ในบ้าน ออกได้ว่ากลับมาให้สลามมาแม่ร้องไห้แม่เขาเสียไปแล้ว
อืม ครับ
ร้องไห้ ว่าลูกไม่เคยให้สลามลูก ทำดีแล้วก็นั่นแหละก็เรื่อยมาก็เนี่ยเชื่อมโยงกับมัสยิด เนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ได้ออกก็เชื่อมโยงกับมัสยิด
หลานอยู่กับเรา
ครับ
หลานกี่คนทั้งหมดฮะ
ตอนนี้อยู่กับเราสี่คน แม่คนหนึ่งห้าคน ผมคนหนึ่งหกคนก็แค่นั้นแหละไม่มีละ
ดูแลอยู่
ครับ ดูแล นั่นแหละดูแลอยู่สวักกันนะอัลลอฮ์ แต่ต่างคนต่างไม่มีอาชีพตอนนี้ไม่มีอาชีพแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไร
ถ้าพูดได้อยากจะบอกกับโมบินยังไงในขณะที่ลูกเขาก็อยู่กับเราภรรยาเขาก็เราก็ช่วยกันประคับประคองกันมา
ก็ ก็ทำแล้วนะผมก็อยากจะบอกว่าลูกไม่ต้องห่วง เรามีอัลลอฮ์ อัลลอฮ์รักเราอัลลอฮ์รักษาเรา อัลลอฮ์อยู่กับเรา แบบนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม บอกกับ บันิอิสราเอลว่า ไม่ต้องกลัวอัลลอฮ์อยู่กับเราอัลลอฮ์รักษา
วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนรู้สึกยังไงฮะ
โอ้ดีใจมากๆผมดูดี ผมได้ข่าวตอนไงยีฟริดอะไปไหนล่ะ
อืม
ไอ้ยีฟริดเนี่ยมันบอกเขาว่า จะมาบังใช่ไหมบังยีเนี่ยนะ มันก็ไม่รู้จักกัน บอกว่าเดี๋ยวทาง มูลนิธิศรัทธาชนใช่ไหม เขาจะมาเยี่ยมเขาจะมาดูแลที่อยู่อะไรเด็กๆบอกเออทำได้แล้วแหละเราเราทรงรับทรงโปรดแล้วผมไม่มีผมไม่มีพวกอะไรที่ไหนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ไปหาใครก็นี่ไอ้เฟริดนั่นแหละผมโทรหาเขา นึกไงผมโทรหาเขาเพราะว่า พูดก็พูดตรงๆนะตอนนี้มันร่อยหรอแล้วพูดง่ายๆนะ เพราะไอเด็กคนนั้นที่คนโตน่ะทุกเดือนสามพัน สามพันห้า ต้องกินต้องกินอยู่กินห้าร้อย ใช้จ่ายส่วนตัว ไอ้สามพันน่ะค่าสามค่าอะไรเขาค่าน้ำค่าไฟอะไรกัน นั่นแหละแล้วก็เด็กคนนี้ก็มันก็เช้าเช้ามาก็กินอะไรเงี้ย ผมเองก็ไม่มีตรงไหนมาให้จะมาให้หลานมาจุนเจือตรงนี้
อัสสลามุอะลัยกุมหนูเด็กหญิงอัสมาอ่ำขำจ้ะ
มาทำอะไรลูก
มาทำงาน เย็บผ้าจ้ะแล้วก็ดูน้อง เป็นพิการตั้งแต่เด็กจ้ะแล้วก็ไปผ่าตัดขา
มาทำงานหนักไหม
หนัก
เรารู้สึกยังไงมาเคยร้องไห้ให้เห็นบ้างไหม
ไม่
อนาคตอยากจะเป็นอะไร
เป็นครู
ครูสอนอะไร
สอนศาสนาอ่านกุรอาน
ถ้าเป็นไปได้ไปเรียนที่โรงเรียนศรัทธาชนจะไปไหม
ไปไหม พูดดิ
ไปจ้ะ
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
ไปอินชาอัลลอฮ์
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวด้วยครับ
อะหมัด พูดได้ไง
ชื่ออะไร
อะหมัด
อะหมัด อะหมัดนามสกุล
อ่ำขำ
อ่ำขำนะ อะหมัดคิดถึง ป๋าไหม ป๋าได้สั่งอะไรไว้บ้างเปล่าอะหมัด
ป๋าบอกให้ละหมาดเก่งๆเรียนเก่ง
เขาว่ายังไงลูกเขาว่าไง
ไปเรียน
เขาเขาสั่งไว้ให้ให้ให้ละหมาดใช่ไหม ฮะ
อ่านก็อ่านทุกวันแหละ
เดี๋ยวโตมาไปเรียนโรงเรียนศรัทธาชนเลยให้จบป หกก่อน นะ
อินชาอัลลอฮ์
รักใครบ้างนะบอกมาสิรักใครบ้าง
รักทุกคน
แนะนำตัวด้วยครับ
หนูชื่อนัจวาอัมคำจ้ะ
นี่มองหน้าลง
พูดดังๆอ่ะลูก
นัจวาอัมขำ
นัจวาอัมคำ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบ
ฮะอายุเท่าไหร่ สิบขวบสิบขวบ ตอนนี้เรียนที่ไหนคะ
ที่สวนปลาเหลง
เป็นเป็นโรงเรียนสอนอะไรครับ
ที่ศูนย์ เอ่ม
เขาสอนวิชาอะไรบ้าง ปกติไหมมีระดับชั้นไหม
สอนกอไก่
เหรอ อ๋อแล้วขาหนูเป็นอะไรลูกขาเป็นอะไร
โดนตะปู
เหรอ โดนตะปูจนเป็นแผลเลยใช่ไหม
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลย ท่านผู้ชมครับซีกซ้ายของ น้องนัจวาเนี่ยนะครับ ซีกซ้ายทั้งหมดเนี่ยนะฮะเอ่อทั้งตั้งแต่ประสาทสมองไปจนถึงด้านขาเท้าเลยนะฮะมีปัญหา ผิดปกติมาตั้งแต่เด็กเพราะนั้นเนี่ย น้องเขาจึงไม่สามารถเดินได้ตอนนี้ก็ถ้าไปโดนอะไรเนี่ยก็จะเกิดปัญหาตอนนี้ใส่เฝือกอยู่นะคาดว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็คงจะตัดเฝือกได้ อาจจะมีความล่าช้ากว่าปกตินะครับทางด้านสมองทางด้านกายภาพร่างกายด้วยนะครับ นี่เป็นลูกคนที่สามของคุณซากินะ นะครับและคุณมูบีน ซึ่งเป็นลูกกำพร้าเช่นเดียวกัน น่าสงสารทีเดียวครับทำอย่างไรจะแบ่งปันดูแล น้องกำพร้าคนนี้ได้ วันนี้มาเยี่ยมดีใจไหมครับ
ดีใจจ้ะ
ดีใจนะนะลุงก็ดีใจเหมือนกันที่ได้มาเยี่ยมหนูขอดุอาให้หนูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะคะ นะ
ค่ะ
I found a love for
คุณสกินะเล่าให้ฟังฮะสามีเรา เอ่อเป็นอะไรเสียชีวิต
เป็นมะเร็งปอดค่ะ แล้วก็
เจ็บรักษาอยู่นานไหมอย่างไร
สี่ สี่ห้าเดือนค่ะ
อืม เรามีวิธีรักษาดูแลเขาอย่างไร
อืม ก็ตามหมอนัดก็ไปตรวจแต่ว่ามันแพร่กระจายเร็วมาก
อืม
ค่ะ แล้วก็ติดเตียง ติดเตียงก็คือสี่ ช่วงที่รู้ว่าเป็นก็คือติดเตียงเลยค่ะ เดินไม่ได้เลย
เรา เรียนรู้อย่างไรกับการเอ่อเมื่อเขาติดเตียงมีแผลกดทับการดูแล แผลต่างๆเหล่านี้มีวิธีการยังไงได้ซึมซับมาจากไหน
พยาบาล พยาบาล เอ่อ สอนมาแล้วก็มาทำกันเองที่บ้านเลยค่ะ เพราะว่าการเดินทางมันลำบาก ย้ายแกลำบากมากค่ะ
อืม
แกจะเจ็บ เจ็บที่หลัง เจ็บตลอดเวลาเลยค่ะ
สามีเป็นคนอย่างไร
เอ่อ อัลฮัมดุลิลละห์ ทุก ทุกอย่างดีค่ะ
เล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟัง
แกรักญาติพี่น้อง รักครอบครัว
อืม
ค่ะ แล้วก็สอนศาสนาละหมาดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
คือดีอะค่ะ
ลูกอยู่กับเราสี่คน ป่วยพิการอยู่เดินไม่ได้คนหนึ่ง เรารู้สึกยังไงหนักไหมกับการที่ สามีซึ่งเป็นเสาหลักได้จากไป
หนักค่ะ หนักมาก
เล่าให้ฟังเลยฮะระบายออกมาเลยว่าเราหนักอย่างไรเดือดร้อนอย่างไรเชิญ
มัน มันพูดเป็นคำพูดไม่ได้แล้วค่ะ
เขาได้สั่งเสียอะไรกับเราบ้าง
เอ่อ ก็ให้ดูแลพ่อเขา ให้อยู่ที่นี่ ไม่ให้กลับไปทางนู้นนะคะ
อืม
ให้อยู่ในศาสนา ค่ะ
เอ่อทุกวันนี้คุณสกินะมีอาชีพทำอะไรอย่างไร
อืม ไม่ ไม่มีอาชีพหลักค่ะ เป็น เป็นจ้างหกเดือน เย็บผ้า
รายได้เป็นไงฮะ
เขาจ้างหกเดือนเดือนละเก้าพันหลังจากหกเดือนไปก็ไม่ได้ทำ
หลังจากหกเดือนเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ไหม
เอ่อ คิดว่าน่าจะขายของอะค่ะ
อืม เราเรามีความสามารถถนัดทางด้านไหนฮะ ทำอะไรได้บ้าง
ขายอาหารเนี่ยแหละค่ะทำกับข้าว
เอ่อเมื่อสักครู่บอกว่าไปไปทำงานทำอะไรที่ไหนฮะ
เอ่อเย็บผ้าค่ะ กับที่ศูนย์ศูนย์เด็กพิการนะคะ
ศูนย์เด็กพิการใช่ไหมอืม
ค่ะ
รายได้เขาให้ยังไงที่ว่า
ให้เป็นเดือนนะคะเดือนเดือนละเก้าพันพอครบหกเดือนก็คือหยุดทำไปก่อน
อืม
ก็เริ่มอีกทีหลังจากนั้นอีกหกเดือน
ลูกคนไหนที่ป่วยนะฮะเป็นอะไรบ้าง
เอ่อป่วยพิการทางสมองค่ะ
เป็นอะไรฮะ
มีสมองข้างเดียวแล้วก็ซีกซ้ายไม่ทำงาน
คุยได้ไหมเขาสามารถพูดคุยได้ไหม
ได้ได้ พูดได้ค่ะ
อืม แล้วแล้วเขาเดินได้ไหมฮะ
เดินแต่ว่าเอ่อไม่ปกติอะค่ะ
อืม เราดูแลยังไงฮะ
กายภาพแล้วก็พาไปหาหมอตอนนี้ก็คือผ่าตัดผ่าตัดเอ่อรอเอาเฟือกออกเดือนเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไปหัดเดินอีกที ค่ะ
แล้วลูกคนอื่นๆ <clears throat> ค่าใช้จ่ายใครดูแลนะฮะ ตอนนี้ คนโตเรียนที่ไหนฮะ
เรียนที่นนท์ค่ะ
อืม เราเราส่งเท่าไหร่อย่างไรฮะ
เอ่อค่ากินค่าอยู่ด้วยก็น่าจะประมาณสี่พันต่อเดือน
อืม
ค่ะ ตอนนี้ก็มีน้องๆทางน้องบังอะค่ะเขา ช่วยค่าเทอม
อ๋อเขาช่วย
หารหารกันอยู่
อืม
ค่ะ
คาดหวังอะไรไหมกับลูกเราทั้งสี่คนเนี่ย ในอนาคตคงจะได้ เอ่อเมื่อเขาเติบโตมาอย่าง เราเราคิดว่าเราจะสามารถส่งให้เขาได้ศึกษาถึงระดับไหนอย่างไร ต้องการความต้องการของเรา
เอ่อระดับก็คือยังไม่คิดหรอกค่ะให้ให้เขาได้ได้เรียนศาสนากันไปเลย
อืม
เพราะตรงนั้น เรายังคิดไม่ถึงณณตอนนี้มองดูว่าเราจะไปตรงไหน ยังมองไม่เห็น
ตอนนี้คุณสกินะอยากได้ เอ่อ สิ่งที่ต้องการคืออะไร ที่ต้องการให้ให้เราช่วยเนี่ยมีอะไรบ้าง
คนนี้จะจบป หก แล้วอะค่ะอยากให้เขาได้เรียน ตามพี่สาวเขาอะค่ะแต่ทีเนี้ยพอถ้าไปอยู่ด้วยกันสองคน ค่าเทอมมันต้องเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่าเล่าเรียนแล้วก็ค่า ก็ก็คือมีมีในครอบครัวแหละค่ะแล้วก็หลักก็คือน้องที่พิการ
ครับ เรื่องอาชีพของเราเป็นไงรายได้การสร้างรายได้ที่จะมาจุนเจือดูแลลูกของเรา ถ้าเราทำงานตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ไปงานเก้าโมงค่ะแล้วก็คือเลิกตามปกติก็ประมาณเอ่อสี่โมงห้าโมงแต่ก็ต้องขอกลับก่อน
ห้าโมงเย็น มาเพื่อกลับก่อนเพื่อ
มาดูลูกที่พิการค่ะ
มาดูลูกใช่ไหมต้องกลับก่อนทุกวันไหม
ค่ะ
แสดงว่าถ้าถ้าเราจะทำอาชีพอื่นอีกด้วยเนี่ย ก็คงยากไหม
ก็
ทำได้ไหมถ้าจะทำ
เอ่อณตอนนี้ยังอะค่ะต้องต้องรอจบจากจากจากงานตรงเนี้ยอีกหกเดือน
จบหกเดือนก่อน
ใช่ค่ะ
ถ้าทำคิดว่าเอ่อเราทำอะไรได้ค้าขายอะไร
ค้าขายตอนนี้ก็ขายเหมือนไปกับเพื่อนนะคะเพื่อนเขาขายอยู่แล้วก็เหมือนกับทำของแล้วก็ฝากเขาไปขาย
อืม อืม ตอนนี้มีหนี้สินไหมฮะ
มีของบังอะค่ะ
เท่าไหร่อย่างไร
อ่า เป็นแสนอยู่อะค่ะเขาเขาเอาอ่าตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่ไปไปกู้ยืม
เนื่องจาก
ป้าเนี่ยแหละค่ะมาเอารถมาขับสนามบินนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ อยากจะบอกอะไรกับพี่น้องผู้ชมรายการในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งต้องดูแลรับผิดชอบลูกถึงสี่คน
ค่ะก็อยากจะ อยากจะหมดหนี้ให้สามี
อืม
หลักๆเลยค่ะแค่นั้น
ยอดเท่าไหร่
หนึ่งแสนค่ะ
ลองขอดุอาบอกว่า
อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
I found a love for me.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ครับ
ก็ <coughs> ขอสุโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ผมก็ได้ทราบข่าวจากฮัจญีฟาริกพลีบัต
อ๋อขอโทษทีฮะ
นะครับ ซึ่งก็ได้รู้จักกันมานานเขาเป็นคนที่มีน้ำใจอบอ้อมอารี ก็แจ้งให้ผมทราบ ทันทีที่ทราบผมก็ ตอนนั้นช่วงที่ยะตีมกำลังมีงาน
มาก่อกันแล้ว
บังกอคาลานนะกำลังสารวนอยู่ถึงสี่วัน พอบอกว่าจบแล้วบังกอคาลานจบเราก็รีบติดต่อกลับมา ก็ จึงได้เกิดเหตุการณ์วันนี้ขึ้นได้มาเยี่ยมกัน ก็ขอขอบคุณ ฮัจญีฟาริดพลีบัตรนะครับที่ได้เชื่อมต่อเรื่องมาให้ผม โดยที่ เขาก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นจี้ผมมาพอสมควรผมก็เลยต้อง พยายามติดต่อ ครับก็ คงจะ
ให้กำลังใจ
ก็ ครับ ชีวิตต้องสู้ เกิดมาแล้วอัลเลาะห์ทดสอบกันทุกคนไม่มากก็น้อย นะครับ ในฐานะที่เราก็ เปลี่ยนมาเป็นมุสลิมาแล้ว ก็อยากจะให้เรียนรู้ให้มากขึ้นในเรื่องของศาสนา แล้วก็อย่าทิ้ง เรื่องหลักศรัทธา เรื่องอิหม่าน
อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
นะครับ ก็ขออัลเลาะห์ทรงได้ช่วยเหลือแต่วันนี้อัลเลาะห์ก็ได้ช่วยเหลือแล้ว นะครับขอให้ยืนหยัดต่อไป
อัลฮัมดุลิลละห์ อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
อัลเลาะห์ทรงเมตตา
อามีน
รู้สึกอย่างไรครับคุณสกินะเชิญครับ
อัลฮัมดุลิลละห์มากๆค่ะ ทุกคนเลย พูดไม่ถูกเลยค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณอัลลอฮ์ค่ะ
มูลนิธิ
มูลนิธิ
ศรัทธาชน
ศรัทธาชนทั้งทุกคนเลยค่ะ
ครับดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนทุกครั้งที่เราลงพื้นที่นะไม่ว่าจะ ทุกข์ยากขนาดไหนบ้านเดือดร้อนบ้านพังบ้านสมบูรณ์ก็ตามเนี่ยถ้าเป็นยะตีมเป็นลูกกำพร้าเราก็จะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกันตามกำลังความสามารถของเรา นำโดยท่านประธานมูลนิธิศรัทธาชนวันนี้ผู้กองฟารุกให้เกียรติเดินทางมาด้วยกันนะผู้กองเป็นไงฮะครอบครัวนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมได้ ได้พอรู้เรื่องราวของคุณซากีนะห์เนี่ยนะครับที่ถูกทดสอบอย่างหนักมากนะครับเขาก็เป็นคนที่มีความอดทน มีความเรียกว่าต่ออัตต่อสามีมากนะครับขณะที่สามีเจ็บเนี่ยเขารักษาพยาบาลชนิดที่เรียกกันว่า ไม่ทอดทิ้งไม่ดูแลตลอดเวลาทั้งๆที่เขาก็มีลูกถึงสี่คนและหนึ่งในนั้นก็เป็นลูกก็ค่อนข้างจะพิการด้วย นี่คือบททดสอบของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันนะครับและอยากจะ บอกต่อว่าผู้หญิงคนนี้ เขา รักการ การศึกษานะครับคือพยายามส่งลูกให้เรียนด้านศาสนา ให้ให้มากๆแล้วก็ ก็คงเป็น อยากจะบอกพี่น้องช่วยกำลังใจนะครับพี่น้องเขาเขายังเป็นหนี้สินอยู่อีกตั้งหนึ่งแสนบาท ก็ขอ ขอความกรุณาช่วยกันปลดเบาภาระนี้ถ้าพี่น้องจะร่วมบริจาคก็เชิญติดต่อมาได้ที่มูลนิธิศรัทธาชน
ครับก็อยากให้พี่น้องช่วยเหลือ ความยากลำบากเขาตอนนี้เขาก็ทำงาน เป็นรับจ้างทั่วไปอะครับผม รายได้ก็ไม่ได้พอไม่พอจุนเจือตามตามตามสภาพ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้พี่น้องช่วยเหลือครอบครัวนี้ครับตลอดไปจนกว่าน้องจะเรียนจบ จากเป็นเรียนจบจากมหาลัยหรือว่าเป็น ดาอีหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ครับส่งให้ให้น้องเขาเรียนได้ ดังด้านศาสนาให้ ให้จบครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วนี่ก็คือครอบครัวกำพร้าครอบครัวอ่ำขำนะฮะลูกถึงสี่คนแล้วหนึ่งในนั้นเป็นเด็กพิการด้วยเธอเองต้องดิ้นรนต่อสู้ในขณะที่พ่อของสามีก็สูงอายุแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่สังคมเราเนี่ยจะต้อง เอ่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันประคับประคองให้ อย่างน้อยๆครอบครัวของเขาลูกๆที่กำลังเจริญเติบโตแล้วเราขอให้เขาเนี่ยเติบโตอย่างมีคุณภาพแม่เองก็ต้องการให้ลูกๆนั้นมีศาสนา นะฮะอินชาอัลลอฮ์นะครับพวกเราช่วยกันผมเชื่อว่าอัลลอฮ์ ช่วยกันดูอาแล้วก็ให้พวกเราได้หยิบยื่นให้กันนะครับในขณะที่เขาขาดแล้วพวกเราแบ่งปันเนี่ยนะฮะมันมันมีคุณค่าสำหรับผู้ให้แล้วก็ผู้รับผู้รับก็ ก็รับด้วยความยินดีแล้วก็ดูอาให้กับผู้ให้ผู้ให้ก็รู้สึกปิติยินดีเช่นกันนะครับวันนี้มูลที่ศรัทธาชน ในรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คุณสกินะเนี่ยเป็นผู้ที่เข้มแข็งอดทนแล้วก็รักษาศาสนาอยู่ในศาสนาตามคำสั่งสามีที่เขาเขาได้สั่งใช้ไว้นะครับแล้วขอให้ลูกหลานของเขาเนี่ยลูกๆเนี่ยได้เจริญเติบโตอย่างมีคุณภาพวันนี้บ้านนี้มีคนห่วงใยขอบคุณทุกท่านฮะ ยีสุรินทร์บุญซอและนะคุณฟาริดพลีบัตท่านยีสมหวังบินซอและคุณมนตรีสมานวนิชแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมา เยี่ยมเยียนลูกกำพร้า ครอบครัวนี้นะครับขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผู้ที่ทำดีต่อลูกกำพร้าได้อยู่กับใกล้ชิดกับรอซูลุลลอฮ์ในสวงสวรรค์เช่นนี้ ลาไปก่อนครับวิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า